หัวหลุดหัวหลุดหัวหัวโพหัวโพ โลภจะโลภ อีกไหมเอ้ยหัวโพไอ้ควายไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ย
ต้องต้องไปหน้าที่พี่ได้ปะ ไปเร็ว มาแล้ว
เฮ้ยพี่ตัวบ้าพี่ตัวบ้า โอ้โหเหี้ย
ไป หมูหมูหมูไอ้เหี้ย
โอ้ยตัว เก็บใหญ่เลย
<laughs> เฮ้ย เหี้ยปืนไก่ยิงได้
รอนี่ไง
ใคร
เอา
อ๋อพี่ว่าบ้านพี่
เฮ้ยนอน
แล้วพี่ก็ต้องเข้าไปส่ง
ใช่
ส่งตอนไหนอ่ะ
ก็จะไปส่งก่อน
โอ้ คิดเอานะพี่แกนนะ เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้ตอนนี้เป็นเราแล้ว
ก็ยิงไปดิ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวมา จะหมดอย่างนี้ เก็บนะครับ
ตาย เฮ้ยเหี้ยโอ้โหเหี้ยเอ้ยกูยิงได้แล้วเนี่ยไอ้เก็บได้เลย
ก็ผมบอกแล้วว่าขวา ไปดิเอาเลยเลยเลย
ยังก่อนยังก่อนเอ็งวิ่งขวา เรียบร้อยเรียบร้อย
สวยสวยสวย
สวยอะไรสวยอะไรสวยอะไร
เกิดสองเกิดสอง
เอื้อตายตาย ควยไอ้เหี้ยยึดแม่ของอาถรรพ์ชิบหายกูไม่เอาแล้วอย่าไปเอาเหอะไอ้เหี้ยของอาถรรพ์
เอ้ยเหี้ย
ของชุดนี้เหี้ยกูยิงตายไม่กี่เซตแล้วไอ้เหี้ยสุดท้ายกูก็เก็บไม่ได้อยู่ดีอาถรรพ์ชิบหาย มามาเร็ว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 ไอ้ฟอน ตรง จากมันมันยังมันเก็บของอยู่ ไอ้หนึ่งตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ต้นไม้
เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ตรงต้นไม้ ลองมีตัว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 
ตาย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 
เฮียปืนไก่เฮ้ย
โอ้
ไอ้เฮีย้
โอ
ไอ้เก็บไปดิมึงไปเก็บไปแล้วเดี๋ยวพี่ดันให้ เร็ว แล้วก็เก็บเสร็จก็มา support พี่ด้วย ไปเก็บตรงนู้นด้วย ไม่มีแล้วเหรอไอ้ฟ้าเก็บนั้นด้วยฟ้าเก็บไปเก็บไปเก็บ ไปเก็บเร็วๆดิมึงเก็บไปเกาะก่อนก็ได้เปล่า เก็บให้เกาะก่อนไปเร็วดิมันมา
ไหนไหน
นั่นไงอู้กูมาเลยเร็วตามบังเกอร์ด้วยเนี่ย เร็วรีบไป มึงมึงก็ไปตรงเต็นท์ดิแล้วมึงจะมาทางนี้ทำไมเนี่ยไป ไปเลยไป ไปไปบอกให้ไปเนี่ย เดี๋ยวพี่ตามไปไปปะไปเร็วปะมึงมายืนตรงนี้เดี๋ยวก็ตาย โลภมึงอะ อีกไหม อ้าวไม่ไปอีกไอ้โลภมึงอะเดี๋ยวมึงก็ตายเดี๋ยวเก็บต่อเนี่ย กูว่าโลภยืนเออกันสองคนเลยเฮีย เอ้ยเอ้ยเฮียแม่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮีย ไอ้ฟางไปดิ จ้า ไอ้ฟางไม่ได้ไปล่ะไอ้เฮีย
ไปเยอะ เฮ้ย เฮ้ยนิดเดียว
รอเฮียแหละไปดิ โอ้เสียงก้องกังวานซะเหลือเกิน
ไอ้เฮียใครไปเล่นไฟฉายไว้สัตว์หน้าคุณอู้นะไอ้เวน
เฮ้ยฟ้าฟ้าฟ้าของของของ ของของ
โอเคพี่แล้วผมว่ามันดัก
เร็ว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 มึงเข้ามึงเข้าไปแล้วมึงเก็บเก็บเก็บนี่เลยนะเดี๋ยวพี่ดักให้
โอเคพี่โอเคโอเค
เร็ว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 ยังด่วนเลยยังด่วนเลยไม่มีหลังไม่มีหลัง ไม่มีหลังแล้ว เออมัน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 ห่วงอยู่ตอนเนี้ย เองก็ค่อยๆฟังเสียงด้วยนะแต่ว่าเก็บให้หมดเข้าใจป่ะ เหี้ยกระเป๋าเหลืองได้ด้วยน้องกู มึงไปแล้วกูมึงก็ดิดเลยนะ ไม่มีหลังไม่มีหลังไม่มี หัวหลุดหัวหลุดหัวหัวโพหัวโพ โลภอย่าโลภ อีกไหมเอ้ยหัวโพไอ้ควายไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ย
ต้องต้องเป็นหน้าที่พี่ได้มั้ย เอามึงคอยดูนะ
พี่เอาแต่การฟ้าไปก่อน
ไอ้เหี้ยเป็นโบะมึงเลยฟ้าโอ้โหไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ พี่บอกแล้วหัวโผล่หัวโผล่
ขาดเลยตัวเดียวเอง
มาเร็ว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 อยู่ด้านบน วิ่งชิดซ้ายเลยวิ่งชิดซ้ายเลยไปเร็ว
เต็มปะ เต็มปะ
เต็มดิ รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เต็มได้ผมขอนะ
ไอ้ฟ้ามันไม่รอพี่เนี่ย แม่งกูโดแม่งเลยไม่รอเนี่ย อืมปิดเลยอ่ะ ตายถึง <laughs> เฮียไอ้บ้าไอ้บ้า
ตายตาย
เก็บของเล่นก่อน ตะกา
มันโง่นะพี่นะ
เออโง่ เฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่ มาเลยมาเลย
พี่ตรงเครื่องบินหนึ่งตัว วิ่งเข้าไปอีกหนึ่งตัว
เฮ้ย เยอะชิบหายเอ็งเงียบเงียบเลยฟ้า
มาวิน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 เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
<laughs> เข้าไม่ได้
โอ้เข้าไม่ได้พี่มันนั่งบนหลังคาครับ
ตายเหี้ยไม่ตายคุย
วิ่งเข้าไปไหน
ตามมาตามมา
ผมมองไม่เห็นนะ
ปีมาเลยปีมาเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ยังมีคนนะระวังอย่าเก็บมั่วมาที่กำแพงเนี่ยฟ้า ไปด้านในด้วย เงียบแล้วตอนเนี้ยเก็บของแม่งเลย ฟ้าฟ้า พี่เก็บแล้วนะพี่ขอลำก่อน ไอ้เหี้ยมึงมึงเก็บศพกูทำไมเนี่ยแบ่งกันเก็บดิ โอ้ไม่ใส่กระสุนอยู่ ไม่มีอะไรเก็บเลยเนี่ยหัว ฟ้าไป ไปเร็ว มาแล้ว
เฮ้ยมีตัวบ้ามีตัวบ้า
ไอ้เหี้ย กูอยู่คนเดียวไปเถอะ กูอยู่คนเดียวไปเลย
ไม่มี
มาแล้วพี่มาแล้วนะ ชาร์จแม่งเลย
มียาปะ
ด้านหน้าด้านหน้ามีตัวระวังเก็บยาตรงนี้ดีมันมียาให้กิบให้เก็บอยู่เนี่ย มันขึ้นไปด้านบนแล้วเก็บดิ ตายเอาตายเก็บของดิสแม่งเลยเฮียกระเป๋าดำก็มี มึงเก็บด้านบนนะพี่กูเก็บด้านล่าง เกาะอิ่มแล้วไปเลยฟ้าเร็วเร็วเร็ว เสร็จยัง
ยังพี่ยัง
เอ้ยด้านล่างไม่มีให้เก็บแล้วฟ้าไปเร็ว
ผมมันไม่อิ่ม
โอ้ไม่อิ่มไม่อิ่มอ่ะเล่นต่อมา
ไปจัดไป
บ้านแดงมี
แต่ผมไปนะ
เฮ้ยเปิดไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ยโอ้โห ฟ้า ด้านล่างนะพี่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ย ไม่มียาพี่ไม่มียาด้วย ทิ้งให้พี่หน่อยเร็ว เร็วทิ้งให้พี่หน่อยไม่มียาแล้วเนี่ยเร็วทิ้งดิ มันมาแล้ว
โอ้โหเหี้ย
ไป หมูหมูหมูไอ้เหี้ยหมูหมู
โอ้ยตัว เก็บใหญ่เลย
<laughs> หมูครับหมูครับ เต็มแล้วของเต็ม ไปซะมึงไปไกลตีน เหี้ยไปก่อนล่ะ ไปแล้ว ทำไมล่ะ ไปบาย ฟ้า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 ไปนอนไปนอนไปนอนมึงนอนนี่นอนอือ ไอ้เหี้ยฟ้าฟ้าลุกลุกลุกฟ้าลุกลุกลุกกูตามมันเกยมึงแล้วเนี่ยตั้งมันซื้อ มามานี่ไอ้ฟ้า ฟ้ามานี่เออ เข้ามา
ไอ้เหี้ยก็ตาย
เดี๋ยวพี่อยากได้บังเกอร์ว่ะ เก็บมาแล้วใช่ไหม
มาเอาดิผมมาหน่อย
แบงแบงแบงเอ๊ะตกหลบมุมหน่อยดิไอ้ฟ้าหลบมุมหน่อยไปอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวเออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเดี๋ยวผมไปเอาอีกเดี๋ยวผมไปเอาอีก
กระโดดยิง มึงบีนั่นนี่สกา เห็นไหมไม่ต้องยิงแล้วมานี่มา โหเกือบเกือบเดี้ยงอะไปไว้เอามันเอามัน
มันเล่นเต็งนะพี่
เข้าไปดิไปทางนู้นนี่พี่เล่นตรงนี้ให้นี่ รอก่อน ฟ้าฟ้า เก็บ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 เดี๋ยวพี่ดูให้ ฟ้าเก็บเร็วเร็วเร็วพี่ดูนี้ให้ เก็บยังเก็บยัง ฟ้าฟ้าเอานี้ไปอีกเอานี้ไปอีกเร็ว เร็วเร็ว ยิงดิ เก็บเร็ว เก็บช้าอย่างว่าฟ้า เร็วกูจะโซโล่เนี่ย
หมดไปนะ
เออไป มึงก็ไม่มีตู้อีก
ไปแล้วดูผมด้วยดูผมด้วยมันมีเสียงตีนมาพี่
มึงเก็บไม่หมดนี่
ไปแล้ว
ให้ผมเดินสะดวกเถอะพี่ชาย
ได้พี่ไปเลยไปเลย
โอ้ยิงเลือดไม่พอ
เป็นไงล่ะสเต็ปกูเนี่ย เฮ้ย เฮียปืนไก่ยิงได้ เฮ้ย กูยิงได้ เฮีย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮียโอ้โห